สวัสดีค่ะ JK มาแนะนำรถเก๋งสวยๆนะคะทุกท่านจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยค่ะ หรือท่านใดซื้อสดนะคะ ไม่มี VAT ค่ะทุกท่าน สีหล่อๆทรงหล่อๆนะคะ พร้อมทุกการขับขี่ค่ะทุกท่าน ปีไม่ลึกนะคะ คันนี้เป็น Honda City 1.5 S ปี 08 นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาพิเศษ 199,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แม็กสวยภายในสะอาดกระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานค่ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้นะคะ วิทยุมีฟังค่ะทุกท่าน ท่านใดที่ตามหารถคันเล็กๆนะคะ ประหยัดน้ำมันสภาพดีทรงสวยแบบพร้อมใช้นะคะ คันนี้มาแล้วค่ะทุกท่านจัดไฟแนนซ์กันได้ด้วย ซื้อไปใช้งานกันได้สบายๆนะคะ ถูกใจแน่นอนค่ะ สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับนะคะ เน้นติดต่อกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ แอดมินได้ใส่ไว้ให้พร้อมกับรายละเอียดต่างๆ หากท่านใดสนใจยังไงสามารถติดต่อกันโดยตรงได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ